ชื่อมนทิรา พระปาชาติค่ะ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์บ้านซอระแตะค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอระแตะ หมู่ที่ สี่ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีสมาชิกแรกเริ่มจำนวน ห้าสิบ คน มีเงินสัจจะสะสมจำนวน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีสถานที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสี่ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ ปัจจุบันเป็นสมาชิกสามัญจำนวนทั้งสิ้นจำนวน สองร้อย คน จาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน มีเงินสัจจะสะสมจำนวน สองล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท การบริหารงานของกลุ่ม ยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้คุณธรรม ห้า ประการ คือ ซื่อสัตย์ต่อกัน เสียสละเพื่อส่วนรวม รับผิดชอบร่วมกัน เห็นอกเห็นใจกัน และไว้วางใจซึ่งกันและกัน และบริหารกลุ่มตามหลัก ห้า ก ได้แก่ หนึ่ง มีการรวมกลุ่ม สอง มีคณะกรรมการ สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายเงินกู้ ฝ่ายตรวจสอบ และฝ่ายส่งเสริม สาม มีกฎระเบียบกติการ่วมกัน สี่ มีกองทุนเป็นเงินหมุนเวียนให้กู้ยืมเพื่อส่งเสริมอาชีพ ห้า มีกิจกรรมร่วมกันทุกเดือน เช่น การส่งเงินสัจจะสะสม หรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกับสมาชิก วัตถุประสงค์ของกลุ่ม คือ หนึ่ง เป็นการรวมกลุ่มของคนในหมู่บ้าน ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยการบริการด้านการเงินให้แก่สมาชิกกลุ่ม สอง แก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุน โดยการรวมกลุ่มออมเงินให้สมาชิกกู้ยืมไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพ สาม เสริมสร้างสวัสดิการให้แก่สมาชิกกลุ่ม สี่ สร้างความสามัคคีและเป็นหลักประกันให้แก่สมาชิกกลุ่ม การกู้ยืมเงิน ให้สมาชิกกู้ประเภทสามัญได้ไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดบาทต่อปี ระยะเวลากู้ยืมไม่เกิน หนึ่ง ปี โดยใช้สมาชิกค้ำประกัน สอง คน หรือใช้หุ้นค้ำประกัน และสามารถยื่นกู้ยืมเงินได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยไม่เกินวันที่ สิบ มกราคมของทุกปี การจัดสรรผลกำไรดังนี้ หนึ่ง ปันผลสมาชิกร้อยละยี่สิบ สอง ค่าตอบแทนคณะกรรมการร้อยละสิบห้า สาม ค่าดำเนินงานร้อยละยี่สิบห้า สี่ ค่าสาธารณประโยชน์ร้อยละห้า ห้า สวัสดิการสมาชิกร้อยละห้า หก สมทบเงินต้นร้อยละห้า เจ็ด จัดทำประกันความเสี่ยงแก่สมาชิกร้อยละยี่สิบห้า การออมเงินสัจจะของสมาชิกนั้น จะออมกันทุกวันที่ ห้า ของเดือน กลุ่มกำหนดเพดานการออมเงินสัจจะรายละไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาท กิจกรรมสาธารณประโยชน์ของกลุ่มเช่น มอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วย ผู้ยากไร้ เด็กยากจน ร่วมจัดกิจกรรมตามวัฒนธรรมประเพณี เช่น การรดน้ำ ดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมกีฬาให้กับเยาวชน กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันเด็กในโรงเรียน สนับสนุนการเดินเวรยามของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน สนับสนุนครัวเรือนในหมู่บ้านให้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอระแตะ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือออมตามกำลังทรัพย์ที่มี และให้สมาชิกพึ่งพาตนเองได้ การใช้เทคโนโลยีของกลุ่ม มีการสื่อสารผ่านช่องทาง ไลน์ และ Facebook และใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิกด้วยกัน ด้านนวัตกรรมในปีนี้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอระแตะ มีการจัดทำบัญชีด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้มีการจัดทำบัญชีที่ถูกต้องโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอระแตะผ่านการประเมินและรับรองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชนหรือมชช ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลประเภทกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่นระดับอำเภอปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน ระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่า สามสิบ ปีที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านซอระแตะ ได้ยืนหยัดด้วยพลังของความสามัคคี ความซื่อสัตย์ และการพึ่งพาตนเอง ภายใต้หลักธรรมาภิบาลและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้กลุ่มของเราไม่ได้เป็นเพียงแหล่งเงินทุน แต่คือเสาหลักของชุมชนที่สร้างโอกาส สร้างคุณภาพชีวิต และสร้างความหวังให้กับสมาชิกทุกครัวเรือน